เราจะเปิดเวิร์กช็อปให้สำหรับผู้ที่ว่ามีความสนใจที่อยากทำงานไม้ด้วยตัวเอง ก็จะมีอาจารย์ที่ว่ามาจากพระจอมเกล้าก็จะมาคอยควบคุมดูแลการผลิต
อยากทำเก้าอี้ตัวหนึ่งเป็นไหมคะ
ได้ค่ะ
ต้องมีความรู้หรือว่าความเชี่ยวชาญ
ไม่ต้องเลย อาจารย์เขาจะเป็นคนคอยควบคุมให้หมดว่าเครื่องมือตัวไหนใช้กับ อะอะไร พี่ก็ชอบงานไม้พี่ว่ามันมีเสน่ห์นะบางอย่างมันทำมันทำไม่ได้อะอย่างลวดลายของไม้อะคือถ้าให้ไปทำเลียนแบบพี่ว่ามันก็ได้ไม่เหมือนงานไม้นะ คือหลักเลยของเราจะเป็นป้ายไม้แล้วก็ตัวอักษรฉลุไม้เราก็จะรับทำเป็นป้ายบ้านเลขที่เป็นบอร์ดลายนามป้ายร้านอาหารหนึ่งนิ้วแล้วก็จะมีตัวสองนิ้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวสองนิ้วนะคะ ตัวสองนิ้วเราก็จะมีเป็นไซส์กันเป็นลายกระหนกกับเป็นเป็นฟอนต์ราชการตรง ตัวนี้สองนิ้วคือเป็นเป็นความสูงเท่ากันแต่ว่าจะอยู่ที่ลวดลายแต่ว่าที่ขายดีหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ราชการตรง บ้านไม้เก่าของของของญาติพี่อ่ะแล้วเขาอ่ะทำสลักประตูแล้วนี่พี่ก็มองว่าเออเราน่าจะทำสลักประตูมาขายบ้างนะแล้วพี่อ่ะพูดได้เลยว่าพี่เป็นร้านแรกที่เอาทำสลักประตูมาขาย ต้องมีใจรักในงานแกะเอาใจเข้าไปอยู่ในในงานนั้นด้วยมันก็จะออกมาด้วยความสวยงามอ่ะแล้วก็อยู่ที่ประสบการณ์